สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับอ่าครับพบกับผมนะครับวันนี้ครับเป็นวันที่ผมนะครับอ่าผมนะทุกคน อ่าไปร่องผักมาครับทุกคนนะจากราชบุรีนะครับแล้วก็มาลงที่ตลาดทองผาภูมินะครับถือว่าผมเนี่ยเป็นอาชีพอ่าค้าขายผักนะครับขับรถส่งผักให้กับช่วยงานที่บ้านด้วยนะครับทุกคนครับก็คือกิจการในการ อ่าค้าขายผักมีทั้งปลีกแล้วก็ส่งนะครับเพื่อนทุกคนนี่ครับอยู่ที่ร้านอยู่ที่ตลาดอำเภอทองผาภูมินะครับทุกคนนะร้านเจมารีผักสดนะครับก็คือพี่สาวผมเองนะครับทุกคนก็คือผมจะทำแบบนี้วันเว้นวันนะครับว่างว่างจากงานก็จะไปซ้อมฟุตบอลแล้วก็พาน้องๆไปแข่งครับทุกคนนะบางคนอาจจะงงนะครับว่าทำไมช่องนี้หลากหลายครับทุกคนผมก็ไปเรื่อยๆครับทุกคน <laughs> โอเคครับทุกคนนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับทุกคนนะนี่ครับทุกคนนี่ก็คือบรรยากาศในการจัดผัก แล้วก็จะไปดูว่ามีผักอะไรบ้างนะครับทุกคนนะจะไปดูนะ ว่าการจัดผักเป็นยังไงบ้างแล้วก็ไปส่งให้กับลูกค้าที่ไหนบ้างนะครับทุกคนโอเคครับไปไปดูบรรยากาศครับทุกคน ไป ครับทุกคนครับก็จะมีแม่ค้านะครับมาซื้อผักนะครับอ่าแล้วไปขายต่อครับเราก็จัดผักให้กับแม่ค้านะครับ นี่ครับ แม่ค้านะครับโหนี่ก็ภาพอาจจะมืดๆหน่อยครับเพื่อนๆทุกคน เพราะว่านี่ก็ประมาณสี่ห้าทุ่มแล้วครับ เราก็กำลังจัดผักนะครับตอนนี้พี่ๆเขาก็ อ่าเตรียมที่จะจัดผักไปส่งนะครับตามร้านร้านนะครับโหลุงเป็นไงบ้างลุง ลุงนี่ก็คือผู้จัดการในตลาดนะครับทุกคนครับ เขาก็อยู่ตลาดนี้มาประมาณสามสิบกว่าปีนะครับทุกคนครับผู้เชี่ยวชาญนะครับ นี่เราจะขาดคนนี้ไปไม่ได้นะครับทุกคนครับนี่ก็คืออัพอัพพลังนะครับคือยาเส้นนะครับนี่ครับทุกคนครับ อัพพลังอยู่นะครับทุกคนนี่ครับคนนี้ก็คือผู้ ชำนาญที่สุดในตลาดแล้วครับ นี่นะครับทุกคนครับผัก
ผมไปถึงนู้นสี่โมงเย็น
นี่จะเป็น ผักใบ
ผมรอช่างทำให้บ่ายโมง ผมกินข้าว
นี่
ห้าโมง มันขึ้นเสร็จเรียบร้อยผูกเรือ
นี่ครับมีข้าวโพดมีกระหล่ำ มะม่วงครับทุกคนนี่เป็นมะม่วง
เห็นเห็นเห็นเช้าคุยกัน
นะ มี
มะม่วงฟัก
มี
ว่า
อ่อน
อะไรนี่คืออะไรลุง
ที่เนี่ยใช่ป่ะ
ฟักอ่อน
อ่าลุงแนะนำในลุงมีอะไรบ้างอ่ะ
มันไปกรุงเทพมันกลับ
ฟักอ่อนกำลัง
อะไรลุง
อ่อน
แล้วนี่อะไรลุงเนี่ยนี่อะไรเนี่ย
มะละกอมะละกอมะละกอ
อ่ะ
มันมาจากกรุงเทพเนี่ย
โหลุงอันนี้แหละลุงในลังนี่คืออะไรครับลุงในลังนี่คืออะไรครับ
บรอกโคลี
ไหนลุงบรอกโคลีโอ้โหบรอกโคลีสดมากครับนี่ครับ
บรอกโคลีดอกขาว
มาบรอกโคลีดอกขาวนะครับ
กำลังจีน
นี่คือกระหล่ำจีนใช่ไหมลุง
อ่ากำลังจีนส้มหวาน
อ่า นี่ล่ะ
กัดลุย
กัดลุย
แตงโม
แตงโม นี่ครับมีทุกอย่างครับเพื่อนทุกคนนี่ก็ข้าวโพดก็มี มาลุงเนาะแล้วนี่คืออะไรครับทุกคน
ไอ้นี่ปากกาหอม
กาดหอมครับทุกคนโหต้องแช่เย็นมานะเพราะว่ามันจะได้อยู่ได้นานๆนะครับทุกคนโหเย็นเจี๊ยบครับทุกคน นี่ครับอาลุงพาไปดูหน่อยลุงโหลุงนี้ซิกาเลตสุดยอดครับเด็กๆไม่ควรสูบบุหรี่นะครับต้องเคยต้องให้คำแนะนำครับแต่ลุงเขานี้เป็นผู้สูงอายุแล้วครับเขาสูบได้นะครับเพราะว่าเขาแข็งแรงครับทุกคนเด็กๆอะไรลุงกันเนี่ย
หอม
ไหนหอมเป็นยังไงลุง
นี่ต้องหอม
อ่าต้นหอมนะครับโอเคครับทุกคนสวยมากครับ อ่าลุงพาไปแนะนำเลยลุง
ต้องหอมก็มี
ต้องโอ
อ่าแตงโอ
นี่คือต้องโอ อะไรอีกลุง โอ้มีทุกอย่างนะลุงแนะนำหน่อย
ผักชีลาว
ผักชีลาว
ถั่วฝักยาวก็มี
ถั่วฝักยาวก็มีครับทุกคนนู้นครับอ่านี่ครับทุกคนครับ
โน่นโน่นถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวลุงแนะนำสักสักสองสามอย่างลุงอ่านี่ครับ
โหระพา
ร้าน เดี๋ยวพี่ครับ
ต้นหอมหนึ่งโหระพาหนึ่ง
นี่
ผักชี
ฝรั่ง
ผักชีฝรั่ง
ฝรั่ง
หอมหนึ่ง
ไหลบัวไหลบัว
ไหลบัวอ่าโอเคครับลุง หลังจากที่แนะนำเสร็จแล้วตอนนี้พี่ๆเขาก็เริ่มจัดผักแล้วครับทุกคน
ต้นหอมหนึ่งชีหนึ่ง
อ่านี่ครับ จัดผักส่งให้กับลูกค้าแล้ว ลุงกับพี่ๆเขาก็เริ่มจัดผักแล้วครับเพื่อนๆทุกคนนี่ครับการจัดผักก็คือว่า จะมีพี่เบนซ์นะครับคอยบอกว่ามีรายการอะไรบ้างครับแล้วก็มีพี่วิน อ่าแล้วก็ลุงครับแล้วพี่อีกคนหนึ่งนะครับก็จะจัดผักนะครับ นี่ลุงก็จะจัดผักดึกแล้วเพื่อนๆทุกคนนี่ก็สี่ทุ่มจะห้าทุ่มแล้วมั้งครับ พี่บีมนี่ขยันมากครับที่ทองผาภูมินี่ครับ นี่
ฝรั่งม่วง
เดี๋ยวผม
ฝรั่งม่วงสอง หอมใหญ่ห้าโล
ไม่ใส่มันสองสองเดี๋ยวใส่ให้
อ่ะนี่ครับ ก็คือ
บล็อกหนึ่งแล้ว
จัดผักส่งให้กับลูกค้านะครับทั่วตลาดทองผาภูมินะครับ
ก็ โคตรหวานถุงหนึ่งเผือกถุงหนึ่ง
นี่ครับลุงก็จะแกะ หอม
หอมใหญ่หอมใหญ่
อ่าหอมใหญ่นะครับแกะเพื่อจะส่งให้กับลูกค้าใช่ไหมลุง
ใช่
นี่ครับ ไอ้นี่คือ ยาเส้นนั้นออกไม่ได้นะครับเพราะเป็นพลังพิเศษนะครับทุกคนไฟดับแล้วก็ออกไม่ได้นะครับ โอ้ต้องขอบคุณพี่ๆเขาทุกคนครับทุกคน ถ้าไม่มีลุงแล้วก็พี่ๆนี่ก็คงเหนื่อยน่าดูนะครับ นี่ครับต้องขอบคุณมากๆครับ ดูครับ จัดผักเสร็จก็จัดกองกองไว้เป็นเจ้าๆนะครับทุกคนนี่ครับ ทั้งสามขวด แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับนี่ครับพี่ๆคนนี้ก็ดีครับ จัดผักเสร็จก็ต้องไปขายของด้วยนะครับเพื่อนทุกคนโอ้โหนี่ครับ ยอดมากครับ นี่ครับก็จะมีการพี่เขาต้องไปขายของต่อครับทุกคน นี่ครับเพราะร้านอยู่ใกล้ครับทุกคน นี่ครับก็จะมีการขายของขายนมขายขนมนะครับยามค่ำคืนครับนี่ครับพี่คนนี้ขยันมากครับ นี่ครับแล้วก็มาดูครับแล้วก็มาจัดผักตรงนี้ต่อนะครับนี่ครับ ครับผักที่ได้เสร็จแล้วก็พี่ๆเขาก็จะกองไว้แบบนี้ครับทุกคน
แครอทสามสอง
ครับมีตั้งโอ้มี หอม
ต่อ โหระพาได้
บวบ
สองโลสองโล
ครับมีแครอท เห็ด มีพริก
แดงหก
นี่ รถเข็นคันนี้ก็คือ รถแรงของทองผาภูมิเลยครับทุกคนนี่ครับรถเข็นเงินเงินล้านเงินแสนนะครับเงิน รถเข็นเงินนะครับนี่ครับลุงก็จะเป็นผู้เข็นรถนะครับทุกคน ซึ่งผม ไม่ได้ไปช่วยลุงนะครับเพราะว่าถ่าย ถ่ายอยู่นะทุกคน ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับปกติเพราะ หลังจากที่เราจัดผักเต็มเสร็จแล้วก็ลุงก็จะเข็นรถคันนี้นะครับไปส่งให้กับอ่าแม่ค้านะครับอ่า นี่ครับลุงก็จะไปส่งให้กับที่ร้านผักนะครับเพื่อนทุกคน ก็จะอยู่ไม่ค่อยไกลกันมากครับ นี่ครับ อ่า มันมืดมืดนะครับเพื่อนทุกคนขออภัยหน่อย มาส่งที่ร้านใครนะครับ
ร้านหนูแดง
อ่าเราก็จะมาส่งให้ตรงนี้ครับทั่วตลาดทองผาภูมิเพื่อนทุกคน นี่ครับ ซึ่งผมก็จะอยู่กับไปเรื่อยๆครับทุกคนยันบางครั้งก็เกือบเช้าครับทุกคน นี่ครับ นี่ก็คือขอบคุณแม่ค้าทุกๆคนนะครับขอให้ขายดีขายดีนะครับจะมีตลาดผักร้านหมู ร้านปลานะครับทุกคน
Okay.
แล้วก็ลุงเขานะครับทุกคน เออ โอ้ลุงก็จะกลับไปที่เดิมครับทุกคน โอเคครับเดี๋ยว ไว้เราเจอกันคลิปต่อไปครับทุกคน